Survive storm circles while carrying a weapon of Legendary rarity or higher เพื่อนๆจะต้องเอาชีวิตรอดจากวงให้ได้ ห้า วง ถ้าใส่จำไม่ผิดนะพอดีทำไปแล้ว แล้วก็จะต้องถืออาวุธระดับ Legendary หรือว่าสูงกว่านั้น แปลว่าอย่างน้อยๆนะคะ เพื่อนๆจะต้องมีอาวุธที่เป็นสีส้ม หนึ่ง อันในตัวระหว่างที่เอาชีวิตรอดแล้ววงบีบนะคะ เราสามารถหาได้จากไหน โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ เปิดกล่องเดินๆก็เจอหรือตอนนี้มี Star Wars เข้ามานะคะ ก็สามารถไปรับ Lightsaber ได้ Lightsaber เนี่ยมันเป็นไอเทมระดับ Mythic ค่ะ ดังนั้นก็ถือไว้ใช้ไม่ใช้ไม่เป็นไรนะคะ เอาไว้ใน Inventory ค่ะ แล้วก็ใช้ปืนอื่นยิงไปก็ได้ พอวงบีบไปเนี่ยเราก็จะได้ทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะคะ สมมุติว่าตานี้เกิดได้แค่สามก็สามารถทำตาถัดไปได้ค่ะ จะถือเล่นฆ่าคนหรือว่าไม่ชอบใช้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอาวุธอย่างอื่นที่มันดีกว่านี้ก็ได้นะคะ พวก Exotic ก็ได้ที่เป็นสีฟ้าสว่างๆไม่ใช่เป็นแบบแรค่ะ